ฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่จะแต่งหน้าไปมหาลัยนะคะให้ดูเห็นน้องๆ request กันมาเยอะเวอร์ ก็หลังจากที่ทามอยเจอไรเซอร์ไปแล้วเนาะพวกครีมบำรุง
ต่าง ก็จะมาลงพวก primer กัน นี่นะคะพลอยใช้เป็นของตัวนี้ นี่มันจะควบคุมความมันได้ดีมาก ของโซลานะคะ ผสม บี บี ด้วย นี่พูดอะไรไม่ค่อยออกแสบคอ มาแต่งหน้าให้ดูเฉยๆ เห็นมีคนบอกให้สอนแต่งหน้าให้ดูหน่อย
เราก็แต่งหน้าเป็นมากเลย แล้วก็พยายามจะแต่งหน้าเท่าที่แต่งเนาะ วันนี้มีสอบ
ด้วย แล้วก็หยุดอีกสิบวัน ดีอ่ะ ที่นะคะทาเข้าไปมันจะ เหมือนเข้าไปช่วยพวกอ่า ควบคุมความมันอะไรอย่างนี้ ทำให้หน้าดูไบรท์ดูอะไรด้วยดูวิงขึ้น เพราะมันเป็นตัวที่ ผสมบีบีด้วยในตัว โอ้เมื่อไหร่กูจะเกลี่ยหมดเนี่ย เห็นไหม หน้าวิงจัง พอแล้วแค่นี้แหละ เล่น
โอเคทาต่อ ก็มาเริ่มที่แป้ง
นะคะ ตัวนี้ ของโซลาเหมือนกันนะคะ กบ หนังหน้าเรา ให้มันเรียบเนียนเนาะ สีจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เหมาะกับสีหน้าพลอยนะ รู้ไหมนี่กี่โมงนี่
เจ็ดโมงเช้าหรือแปดโมงไม่รู้ ต้องตื่นมานั่งแต่งหน้าอย่างเงี้ยทุกเกือบทุกวัน ตอนนี้ไปสอบ นี่นะคะมันจะช่วยปกปิดพวก
อ่าทำให้หน้าเราเนียนขึ้น โอเคค่ะ ใช้แป้งกบเสร็จแล้ว นี่ นะคะ
เขียนคิ้วต่อ ขายไม่ได้เขียนคิ้ว อ๋อต้องแป๊บนึงเดี๋ยวโอเคค่ะเขียนคิ้วไปแล้วข้างนึงแล้วจะมาเขียนให้ดูอีกข้างนึง ที่เขียนคิ้วก็หาตามได้ทั่วไปเลย
นะคะ ไม่ต้องเน้นว่าเป็นยี่ห้อไหน วันนี้เรา เน้นใสๆนะคะ ใสมาก
ฉันจะนีมีคิ้วเลยอะ สบายดีหน่อยพลอยสักคิ้วพลอยไม่ต้องทำอะไรมากพลอยก็วาดรูปตามทรงคิ้วไปเลย ใครจะถามสักคิ้วที่ไหนก็หลังไมค์เนาะเคยบอกไปแล้วในคลิปหลายๆคลิปแล้วว่าไปสักคิ้วที่ไหนมา
วิตายหาคิ้วไม่เท่ากัน เท่าดิแป๊บนึง อันไหนที่มันเข้มๆก็ปัดออกเนาะ ไม่รู้
โอเคเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็กรีดอายไลเนอร์ต่อ
อายไลเนอร์ไปใช้ของเคสนะคะ หาตามซื้อได้ตอน เอ้ย หาตามพวกวัตสันพวกอะไรอย่างนี้ได้
พลอยก็สักขอบตาอยู่ดีพลอยก็เขียนตามลูกตาไปเลย วันนี้เราจะเน้นที่ปากกันนะคะเราจะไม่เน้นที่หน้า โอเคค่ะนี่ก็เขียนอายแชโดว์แล้วไม่ใช่อายแชโดว์อายไลเนอร์ นิดนึงเติมแป๊บ พอจะสบายหน่อยตรงนี้พลอยไม่ต้องอะไรมากมันมี สักขอบตาไปแล้ว โอเคปะ
โอเคค่ะ ต่อไป แก้ม อันนี้มีคนส่งมาให้อ่ะ หลายหลอด
มากๆชอบมากๆเลยอันเนี้ยทาทุกวันเลยใครที่ส่งมาให้ตอนนั้นติดต่อมาด้วยนะจะซื้อ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบที่บำรุงแก้มแล้วทำให้แก้มแดงๆอ่ะ แต่นี่ไปไปทาก่อน ลง ไอ้นี่ที่ปัดแก้มต่อ ที่ปัดแก้มไปไหน อ้าว
ที่ปัดแก้มไว้หายไปไหนอ่ะ นี่ค่ะ หาเจอแล้ว พลอยใช้ของ Make Up Forever นะคะ เป็นที่ปัดแก้มเนื้อครีม มันจะทนกว่าที่เป็นฝุ่นเยอะเลยแหละ เพราะมันจะอยู่ทั้งวัน เป็นสาวเลือดฝาดค่ะ
คนเดิมทานิดเดียวพอมันแดงมากๆนะ ในกล้องน่าจะไม่เห็น แต่ความเป็นจริงมันแดง โอเค
ต่อไป มาสคาร่า
พลอยไม่ได้เป็นคนปัดหนาหรือว่าอะไรคือเอาบางๆพอ แต่เราไม่ดูครั้งหนึ่งค่ะไมคาร่าไปใช้เป็นของเมเบลีนสองตัวนี้ปัดอันนี้จะไว้ปัดบนอันนี้จะไว้ปัดล่างนะ
หนึ่ง ไอตัวนี้รู้สึกเหมือนจะช่วยบำรุงขนตาได้มั้ง
จะทำให้ขนตาหนาๆหน่อย แต่มันก็เป็นก้อนอยู่ดี แต่ก็ชอบนะ เห็นไหมมันจะดูหนามากๆนี่ เห็นไหม นี่นะคะก็ปัดขนตาเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อไปจะมาเขียนยิงวิง
นี่นะคะ ใต้ตากัน
ไม่มีฉันสักคนใครจะปลุกเธอตอนเช้า จะหลับไหล
นี่ก็เป็นสไตล์มันนะ ใครจะแต่งตามไม่แต่งตามตามสบาย แต่เรามาแต่งให้ดูว่าเออโอเคนะ ลุคนี้มันก็ใสๆดี ใสมากขนตาสะพรึงเลย
นี่นะคะดู เออไม่ได้ขนตาต่อ มาโชคดีหน่อยเกิดมามีตาสองชั้นเลยก็เลยเป็นคนที่ขนตาเด้ง
นะคะ ไม่ตอแหลมากเลยอะ โกหก <laughs> นะคะไปทำตาสองชั้นมา โอเคปะ ก็จะดูฟรุ้งฟริ้งไปอีกแบบนึง โทษทีนะคะวันนี้เป็นหวัด
ต่อมาลายดั้งของอาร์ตี้นะคะตามตามหาได้เคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไปเลย นะคะ เมื่อกี้มีหมาเห่าด้วย แล้วก็จะไล่นิดนึงตรงนี้ไม่เป็นรอยช้ำแล้วมันเป็นเงาความจริงคือมันหายแล้วตรงเนี้ย โอเค
ไล่ดั้งเสร็จแล้วนะคะ สีปาก
แรกอะ ไม่ชอบสีแรงๆเอาไปแข่งกับคนในมหาลัยนะคะ
ไปพอดก่อนไม่เอาเขิน
ได้เสร็จแล้วสีของอาร์ตี้เห็นไหม เลขสีอะไรอะพิงพิงพิงอะไรสักอย่างนี่แหละ P P ห้า มันไม่โฟกัสอะ นิสัยพอดีเลย เอาไว้เดี๋ยวหลังไมค์ถ่ายให้ดูแล้วกันนะคะปกติเราจะเป็นคนชอบเขียนไอ้จุดๆตรงนี้ เขียนแป๊บนึง
งงมากทำไมต้องเขียน ไฟเสน่ห์ เสน่ห์มาก นี่นะคะ เขาจะได้ลุกแบบพลอย ลุกบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย
โอเคค่ะวันนี้ก็แต่งหน้าให้ดูเสร็จแล้วนะตามคำเรียกร้อง นี่ไปแล้วเหลืออะไรบ้างวะไม่เหลือแล้ว
โอเค บ๊ายบายค่ะ